สวัสดีครับ ผม Ampstudios นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง งานหัวภาคลอสแคนวาสครับ เป็นงานทางค่ายจีน ซึ่งจะมีถึง 2 ค่ายแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์จีน 2 ค่ายเลยครับ มาดูความแตกต่างของกล่องนะครับ เปิดมาหัวแรกก็จะเป็นงานของอาบาฟิก้านะครับ อาบาฟิก้าโพดิเทนะครับ ส่วนหัวที่ 2 ก็จะเป็นงานของโดโกไลบ้านะครับ ก็จะมีถ่ายให้ชมเร็วๆนี้นะครับ ก็งานสวยครับ เรียบร้อยถือว่าหัวนี้ผ่านเลยนะครับ ทั้งใบหน้าและทรงผมโอเคเลยครับ อันนี้ก็จะลองมาประกอบเสียบหัวให้ชมนะครับ เท่เลยครับ รอสักพักครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับ ส่วนหัวต่อไปนะครับ ก็จะมาแบบนี้เลยครับ เป็นฟองน้ำดำหุ้มมาเลยครับ ไม่มีกล่องเลยครับ ก็จะเป็นงานของแบรนด์จีนอีกค่ายหนึ่งครับ เปิดมาแล้วจะเป็นหัวของเดเจลนะครับ Aquarius Degel ครับ ให้มาใบหน้าเดียวครับ ใบหน้าเดียว แถมแว่นติดใบหน้าอีก คุณหลอกดาวครับ ไม่ตรงปกฮ่าฮ่า แว่นทิพย์ครับ แว่นทิพย์ ฝังกับใบหน้ามาเลยครับ ก็ประมาณนึงครับ ส่วนทรงผมจะเป็นฉีดพลาสติก แข็งมาเลยครับ แข็งแรงทนทานเหนียวนึบเลยครับ สีเขียวขี้ม้า มาลองเสียบใบหน้ากันครับ ก็โอเคครับ พอถูไถ หลวมอีกหลวมอีกต้องใช้กาวดินน้ำมันช่วยครับส่วนผมพัดบางชิ้นหน้า ก็ผมก็จะมาแก้ไขนะครับ โดยเปลี่ยนเอาหน้าของ โคดิเท EX นะครับ มาเสียบ เพราะว่าเบ้าหน้ามันจะใส่กันได้ครับ มาล้างสีใบหน้าเก่าเพื่อเพ้นหน้าใหม่ครับ อันนี้ก็หล่อเรซินแว่นตาเล็กมาครับ มาใช้ น่ารักกุ๊กกิ๊กครับ เล็กนิดเดียวเอง พร้อมที่จะหักทุกเมื่อฮ่าฮ่าฮ่า ก็จะมาเพ้นสีครับ แล้วก็มาใช้ กับใบหน้าเดเจล ฝากติดตามช่องของ Ampstudios+ ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูกันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ อย่าลืมดู end credit นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ